หน่อย
สวัสดีครับผมพลายทองคำศิษย์ไทยแลนด์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์ไทยแลนด์ครับ
อยู่ที่
เชียงใหม่
และที่เดิมเลย มีใครช่วยเป็นคู่ซ้อมแล้วมั้ง
มีพี่ๆฝรั่งในค่ายช่วยกันครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
สิบเก้า
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรเอ่ย
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอทัพหน้านะ
ครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคย
เป็นครั้งแรกด้วยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ เช้าแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยซ้ายเตะซ้ายต่อซ้ายครับ
วันนี้มาเจอกับเขา วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ เรื่อยๆตามสไตล์เลย
แต่อ่า มีอะไรแก้ไขวุฒิขึ้นไปทีเนาะ ล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยที่ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
แต่จิรวัฒน์ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกครับ
อ่า วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อย
ร้อยแปดครับ
ร้อยแปดก็เวทวันนี้เลย แต่วันนี้มีเข็มขัด
ครับ
เป็นเดิมพันด้วย คิดว่ามาเข็มขัดกลับบ้านได้ไหม
ได้
มั่นใจเลยนะ อย่างร้อยแปดนี้ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินครับ
ประมาณ
จุดสองจุดสามครับ
โอ้ยยืดเส้นยืดสายนิดเดียว ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์ครับ
วันนี้พร้อมมาชนะนะคุมมากี่กิโล
ครับ ประมาณสี่กิโลห้ากิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบกว่าครั้งครับ
ผลจังหวัด
สู้ได้ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมคืนนี้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ พร้อมเอาเข็มขัดกลับบ้านนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ